พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่สองมีนาคม สัปดาห์ที่หนึ่งเทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือเอสเธอร์บทที่สี่ข้อสิบเจ็ด ในครั้งนั้นพระราชินีเอสเธอร์ทรงเป็นทุกข์แทบจะสิ้นพระชนม์ จึงทรงแสวงหาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระนางทรงเปลื้องฉลองพระองค์ที่หรูหราออก แล้วทรงชุดไว้ทุกข์แสดงความโศกเศร้า ทรงโปรยขี้เถ้าและฝุ่นดินบนพระเศียรแทนเครื่องหอมมีค่า ไม่สนพระทัยที่จะประดับพระกายให้งดงามอย่างที่เคย แต่ทรงสยายพระเกศาให้ยุ่งเหยิง แล้วทรงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ข้าแต่พระมหากษัตริย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นทรงเป็นพระเจ้า โปรดทรงช่วยเหลือข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าอยู่คนเดียวไม่มีผู้ใดช่วยเหลือข้าพเจ้านอกจากพระองค์เท่านั้น ข้าพเจ้ากำลังเผชิญอันตรายเสี่ยงชีวิต ตั้งแต่เป็นเด็ก ข้าพเจ้าเคยได้ยินจากบุคคลในครอบครัว เล่าว่าพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเลือกสรรชาวอิสราเอลจากชนชาติทั้งหลาย ทรงเลือกบรรพบุรุษของข้าพเจ้าจากบรรพบุรุษของเขาเป็นมรดกถาวรของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำตามที่ทรงสัญญาไว้กับเขาทุกประการ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด โปรดทรงสำแดงพระองค์ในเวลาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความทุกข์ โปรดให้ข้าพเจ้ามีความกล้าหาญเถิด ข้าแต่กษัตริย์ของบรรดาเทพเจ้า พระองค์ทรงพระอานุภาพเหนือผู้มีอำนาจทุกคน โปรดทรงใส่ถ้อยคำจูงใจไว้ในปากของข้าพเจ้าเมื่อต้องเผชิญกับสิงโต โปรดทรงเปลี่ยนใจของเขาให้เกลียดชังศัตรูที่ต่อสู้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเขากับพวกจะพินาศ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นอันตรายด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ โปรดทรงช่วยเหลือข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าอยู่คนเดียว ไม่มีผู้ใดช่วยเหลือนอกจากพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงรอบรู้ทุกอย่าง บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่เจ็ด ข้อเจ็ดถึงสิบสอง เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาเถิดแล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิดแล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ ท่านใดที่ลูกขออาหารจะให้ก้อนหินหรือ ถ้าลูกขอปลาจะให้งูหรือ แม้แต่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนชั่ว ยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ จะไม่ประทานของดีๆแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ ท่านอยากให้เขาทำกับท่านอย่างไร ก็จงทำกับเขาอย่างนั้นเถิด นี่คือธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เอสเธอร์เป็นหญิงชาวยิวที่กษัตริย์อาหสุเอรัสแห่งเปอร์เซียตั้งเป็นราชินี พระนางทราบว่าว่ามีกฤษฎีกาจากกษัตริย์ให้ทำลายล้างชาวยิวที่ถูกกวาดต้อนมายังอาณาจักรเปอร์เซีย จึงตัดสินใจเข้าไปหากษัตริย์เพื่อขอความเมตตาสำหรับประชากรของเธอ ก่อนเข้าเฝ้าพระนางเอสเธอร์ได้อธิษฐานภาวนาขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน พระนางทรงเปลื้องฉลองพระองค์ที่หรูหราออก ทรงชุดไว้ทุกข์แสดงความโศกเศร้า ทรงโปรยขี้เถ้าและฝุ่นดินบนพระเศียรแทนเครื่องหอมมีค่า ไม่สนพระทัยที่จะประดับพระกายให้งดงามอย่างที่เคย แต่ทรงสยายพระเกศายุ่งเหยิง แล้วทรงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระนางเอสเธอร์วางตนในท่าทีที่สุภาพถ่อมตนก่อนเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นท่าทีที่แสดงออกถึงความถ่อมใจของเธอ การภาวนาของเอสเธอร์เป็นลักษณะของการภาวนาอ้อนวอนเพื่อผู้อื่น พระนางมีความเชื่อที่มั่นคง ทรงยอมรับว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์แท้จริงแต่พระองค์เดียว พระองค์เท่านั้นที่สามารถช่วยพวกเขาให้รอดพ้นได้ เธอทูลพระเจ้าว่าข้าพเจ้าอยู่คนเดียวไม่มีผู้ใดช่วยเหลือข้าพเจ้านอกจากพระองค์เท่านั้น ข้าพเจ้ากำลังเผชิญอันตรายเสี่ยงชีวิต เป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่และทรงฤทธานุภาพ ส่วนตัวเธอเป็นหญิงผู้ต่ำต้อยยิ่งทำให้เธอเกิดความรู้สึกว่าอยู่ห่างไกลจากพระองค์มากยิ่งขึ้น เธอทูลพระเจ้าว่าตั้งแต่เป็นเด็กข้าพเจ้าเคยได้ยินจากบุคคลในครอบครัวเล่าว่า พระองค์ทรงเลือกสรรชาวอิสราเอลจากชนชาติทั้งหลาย ทรงเลือกบรรพบุรุษของเธอจากบรรพบุรุษของเขาเป็นมรดกถาวรของพระองค์ และที่สำคัญพระองค์ทรงกระทำตามที่ทรงสัญญาไว้กับเขาทุกประการ เอสเธอร์รำลึกถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำแก่บรรพบุรุษของเธอ ทำให้เธอมีความมั่นใจในพระองค์ เอสเธอร์ยอมรับว่าประชากรอิสราเอลได้ทำบาปผิด ต่อพระองค์ไปกราบไหว้เทพเจ้าของชนต่างชาติ พระองค์จึงทรงปล่อยให้เขาทั้งหลายตกอยู่ในเงื้อมือของศัตรู แล้วเธอก็ภาวนาอ้อนวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงใส่ถ้อยคำจูงใจไว้ในปากของเธอ เมื่อต้องเผชิญกับสิงโตซึ่งเธอหมายถึงกษัตริย์อาหสุเอรัส เธอขอพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนใจของเขา ให้เกลียดชังศัตรูที่ต่อสู้กับประชากรของเธอ อันได้แก่ฮามานเพื่อเขากับพวกจะพินาศ ต่อจากนั้นเธอก็ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยเธอรอดพ้นอันตรายด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเธอเพราะเธออยู่คนเดียวไม่มีผู้ใดช่วยเหลือนอกจากพระองค์ เราทราบจากเรื่องราวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังคำภาวนาของนางเอสเธอร์และช่วยประชากรอิสราเอลให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย ในพระวรสารเราได้ยินพระเยซูเจ้าทรงสอนศิษย์ของพระองค์ให้รู้จักภาวนาด้วยท่าทีที่ถูกต้อง แล้วพระเจ้าจะทรงสดับฟังคำภาวนาของเขา มัทธิวใช้คำกริยาสามคำที่จำเป็นสำหรับการภาวนา จงแสวงหา จงขอ จงเคาะ และที่สำคัญการตระหนักรู้ว่าผู้ที่เป็นบิดาบนโลกนี้ยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะไม่ประทานของดีๆแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ ประโยคสุดท้ายของตัวบทวันนี้กล่าวว่าท่านอยากให้เขาทำกับท่านอย่างไรก็จงทำกับเขาอย่างนั้นเถิด นี่คือธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศก เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับท่านผู้ฟัง ในการภาวนานั้นไม่ควรคิดถึงแต่ตนเอง จำเป็นต้องคิดถึงคนอื่นด้วย พระนางเอสเธอร์ภาวนาให้ชาวอิสราเอลรอด แล้วเธอก็รอดด้วย เพราะเธอก็เป็นชาวอิสราเอล นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ เมื่อเราภาวนาเพื่อผู้อื่น เราก็ได้รับผลจากการภาวนานั้นด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิด อาเมน